วันนี้โชคดีมากๆนะครับเป็นวันที่ไทยเตะเกมแรกและตรงกับวันที่มีการแข่งขันฟุตบอลลีกที่โคลัมเบียที่เมเดยินแห่งนี้นะครับสโมสรสีแดงๆเย้ยเย้ยชื่อทีมเดปอร์ติโวอินดิเพนเดนเต้เดอเมเดยินนะฮะสโมสรอีกหนึ่งทีมท้องถิ่นของที่นี่ที่นี่มีสองทีมครับทีมแรกชื่อแอตเลติโกนาซิออนานะครับวันนี้ไปแข่งนอกบ้านและนี่ก็คืออีกหนึ่งทีมครับได้มาแข่งในบ้านวันนี้แฟนบอลเยอะมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ เอ้ยโอ้ล่ะ นี่แฟนบอลเต็มถนนเลย นี่ครับ นี่คือช็อปที่เรามาแวะ กันนะฮะกับทีมงาน ก็เสื้อก็สวยงามมากนะครับเป็นเสื้อของ Deportivo Independiente Medellín right great How much for this อ๋อสี่พันสี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปดสี่หมื่นแปดพันเปโซนะฮะก็ประมาณสัก ห้าหกร้อยได้ อ่า สวยงามมาก เกมเนี่ยจะเริ่มในเวลาห้าโมงเย็นนะฮะซึ่งตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งคนก็เลยทยอยมากันเยอะมาก ตอนนี้กำลังเดินตะลุยเข้าไปในฝูงแฟนบอลของ เดปอร์ติโวอินดิเพนเดนเต้นะครับ เยอะมากจริง ดูบรรยากาศรอบๆ สุดยอดเลยอารมณ์คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะ บ้านเราก็ประมาณนี้นะแต่สนามเนี่ยเขาบอกว่าดีเลยใหญ่ด้วยนะครับ เอ้สนาม นะนี่เป็นบรรยากาศสีสันที่เอามาฝากกันที่นี่นะครับสำหรับเมืองเมเดยินแห่งนี้แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าวันอังคารเนี่ยมีเกมเตะเป็นระดับแบบโคปา ของที่นี่ก็เป็นเหมือนฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอกับทีมจากโบลิเวียแล้วมาเตะสนามแห่งนี้เป็นทีมแอตเลติโกนาซิออนาลนะครับที่มาเตะที่นี่ก็เดี๋ยวจะ แวะมาดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ